สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง พระจันทร์ฝันดีค่ะ ของมาร์กาเร็ตไวส์บราวน์นะคะ ภาพก็โดยเคลเมนเฮิร์ตแล้วก็แปลโดยรพินทร์ ณ ถลาง อันนี้เราจำได้ไหมภาพมันจากคุ้นๆไหมมาร์กาเร็ตเฮิร์ตนี่เคย เคยอ่านไปแล้วเรื่องหนึ่งเรื่องลูกกระต่ายคืนรังนะค่ะ ก็อันนี้เนื้อเรื่องนะ เดี๋ยวอ่านอ่านข้างหลังก่อนนะ อืม เล่าให้ฟังก่อนดีกว่า ก็มันก็เป็นเรื่องลูกกระต่ายอีกแล้วนะ เนี่ยเขาก็อธิบายเป็นกลอนน่ารักดีอะในห้องใหญ่สีเขียวมีโทรศัพท์เครื่องเดียววางอยู่ และลูกโป่งสีแดงช่างน่าดู และมีภาพวาดแขวนไว้ ภาพก็สีสันสวยงามเลยเนาะค่ะ แต่ว่าเวลารายละเอียดมันจะเป็นภาพขาวดำก็ไม่รู้ทำไมเนาะ แต่พอเวลาเล่าเรื่องก็จะเป็นภาพสวยๆอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็จะอธิบายว่ามีอะไรบ้างค่ะ ก็จะเป็นลูกกระต่ายอะไรที่จะเข้านอนนะ แล้วก็แม่ก็ให้เงียบเสียงจุๆนะ ลูกกระต่ายจะนอนแล้ว แล้วก็มีอะไรบ้างมีภาพนะ แล้วเขาก็บอกลานะ เห็นอะไรบ้างก็บอกลา บอกลา ฝันดีนะจ๊ะลูกแมว ฝันดีนะจ๊ะถุงมือ ฝันดีนะจ๊ะนาฬิกา ฝันดีนะจ๊ะถุงเท้าผ้า แม้กระทั่งเจ้าหนูจี๊ดหนูจี๊ดตัวกระจิ๊ดริดกระจ้อยร่อยก็ยังได้รับการฝันดีด้วยนะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมันก็จบไปเรื่อยๆอ่ะ จนกระทั่งจบอ่ะ นะ ทุกเสียงทุกที่ฝันดีฝันดีก็หลับนะ เพียงแต่ว่าภาพเรื่องนี้ภาพมันสวยตรงที่ว่า เออมันสีมันสวยไหมดูสีมันโอ้โหเข้มมากเลย แล้วก็ถ้าใครจำจากเรื่องไอ้ลูกกระต่ายใช่ไหม ลูกกระต่ายคืนรังก็จะมีตอนที่แม่กระต่าย อืม ภาพไหนนะ เนี่ยมันจะมีภาพไอ้แม่กระต่ายนะ แต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นภาพสีใช่ไหม อันเนี้ยเขาวาดมาเป็นขาวดำนะ ก็แบบเออมันก็คือคนวาดคนเดียวกัน แล้วก็เรื่องคนแต่งคนเดียวกันเนาะ เขาก็มีความเชื่อมโยงนะ ถ้าเด็กๆเห็นน่ะ ลูกหมอโอเขาก็เห็นนะ เขาบอก เอ๊ะ ทำไมมันเหมือนเรื่องนั้นเลย เนี่ยค่ะ เนี่ย เรื่องเนี่ย แต่เรื่องนั้นมันจะรู้สึกจะเป็นภาพสี แต่อันนี้มันเป็นขาวดำปิดไฟแล้วค่ะ ก็ ก็เกิดได้นะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนิดนึง พระจันทร์ฝันดี ผู้ประพันธ์ใช้วิธีเล่าเรื่อง เหมือนชวนเด็กๆเล่นกันก่อนนอน ด้วยการใช้ถ้อยคำคล้องจอง ชี้ชวนให้ดูสิ่งต่างๆภายในห้องสีสดใสสว่างตา สลับกับภาพขาวดำที่ศิลปินผู้วาดออกแบบอย่างชาญฉลาดในการสร้างภาพรวม โดยใช้เส้นตรงและคมเพื่อแสดงเหลี่ยมมุมของโต๊ะเตียงบ้านของเล่นหลังน้อย แต่ก็ยังสร้างความรู้สึกเคลื่อนไหวมีชีวิตชีวาได้อย่างน่าทึ่ง ด้วยรายละเอียดของตัวละครที่มีชีวิต และสิ่งของเครื่องใช้เช่นแมวหนูลูกโป่งนาฬิกาโคมไฟที่สำคัญ ยังมีตัวละครหลักมาจากเรื่องลูกกระต่ายคืนรัง คือแม่กระต่ายกับลูกกระต่าย ศิลปินผู้วาดออกแบบการเล่าเรื่องด้วยภาพ โดยสลับภาพจากขาวดำเป็นภาพสีในหน้าถัดไป และทำให้การแสดงค่าของสีในภาพขับเน้นส่วนมืดของเงาและความสว่าง กระจ่างของส่วนที่เป็นแสงหรือถูกแสงกระทบ ความมหัศจรรย์ของภาพประกอบส่วนที่เป็นภาพสีจะปรากฏแก่สายตาผู้อ่านอย่างชัดเจนน่าตื่นตะลึง หากเปิดหนังสือโดยไม่กระทบแสงไฟโดยตรง ผู้ใหญ่ที่อ่านหนังสือเล่มนี้ให้เด็กฟัง อาจหวังว่าเด็กจะหลับโดยเร็ว แต่ทั้งนี้ควรเผื่อใจสำหรับเด็กๆที่จะสนุกกับการค้นหารายละเอียดเล็กๆในภาพ เพราะว่าพระจันทร์ฝันดีคือหนังสือภาพก่อนนอนที่น่าตื่นตาตื่นใจ <laughs> อ่านแล้วไม่หลับ <laughs> ก็จะค้นดูแล้วก็เป็นพวกประวัตินะคะ ของคนเขียนนะ ค่ะ เอาด้านหลังอีกนิดหนึ่งนะ เด็กมีกิจกรรมประจำวันหลายอย่างตั้งแต่เช้าตื่นกินเล่นอย่างสนุกสนานจนกระทั่งยามค่ำคืน เป็นเวลาที่ร่างกายต้องการพักผ่อนนอนหลับ กระต่ายน้อยเสมือนเด็กๆเฝ้ามองสิ่งที่คุ้นเคยในห้องนอนของเล่นของใช้ภาพบนผนังห้องแล้วระลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา พระจันทร์ฝันดีเป็นหนังสือภาพสำหรับเด็กที่มีชีวิตชีวา ควรอ่านให้เด็กฟังก่อนนอนด้วยความรักความอบอุ่นความสงบสุข เด็กๆจะได้นอนหลับฝันดีทุกค่ำคืนนะจ๊ะ รอสอกุลวราชูพงไพโรจน์ป้ากุล ข้าราชการบำนาญสาขาวิชาวรรณกรรมสำหรับเด็กมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนักเขียนนักเล่านิทานส่งเสริมนิสัยรักการอ่านสำหรับเด็ก หมวดนิทาน แปดสิบห้า บาท ก็ของ เอส ซี จี นะ มูลนิธิ เอส ซี จี ก็มันก็สวยจริงๆนะภาพ แบบสีเข้มมากเลยนะ ในเรื่องนี้ก็ อ๋อ หมอเห็นละ ก็คืออย่างกับภาพนี้ใช่ไหม เออ ถ้าเราไม่ได้อ่านไอ้นี้เรา ถ้าเราไม่ได้ไปอ่านไอ้พวกคำนิยมเราก็จะไม่รู้เนาะ เราก็อ่านดูไปเรื่อยๆอะว่าอ๋อภาพมันออกจากโคมไฟนะ มันจะมีมิตินะ เออ หมอโอก็มองแต่ไอ้ตัวว่ามันในภาพมันมีตัวอะไรบ้างนะ ก็ อืม ลึกซึ้งมาก ค่ะ ถ้าใครอยากมาเจอหมอโอก็อย่าลืมนะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะ จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ